สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเล่นเกม Roblox ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox map นี้ชื่อว่า map เขาวงกตผีสิง ซึ่งซึ่งมันก็ไม่ค่อยเป็นผีสิงสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีดวงไฟติดสว่างสว่างเดินโคตรชิลเลย แต่ไอเราก็งงว่า อุ๊ยอุ๊ยอ้าอ้าอ้าแต่ไอเราก็งงว่า ไอ้สีฟ้าฟ้านี้มันคือใครอ่ะ หรือว่ามันคือลูกศรอะไรวะ เออ เฮ้ย เมื่อกี้เราตกใจอ่ะ <laughs> เมื่อกี้มันมีเหมือนคนมากระซิบข้างๆหูเรา หลอนมากเลยอ่ะ อุ๊ย อันนี้คือทางตัน คือวิธีเขาเราเห็นเขาพวกเขาอ่ะ เราเห็นเราเห็นเขาทำแบบเนี้ย เราเห็นเราเห็นคนอื่นๆ พวกยูทูบเบอร์น่ะ เออ มา มาเล่นเขาวงกตเนี่ย อืออือไม่เอา เราเห็นพวกยูทูบเบอร์น่ะมาเล่น map เนี้ย แล้วทีเนี้ย ก็เลย ก็เลยอยากมาเล่นตามนะคะ เออ คนเขาบอกว่าเวลาเดินน่ะ เราอ่ะก็ต้องเดินมองด้านหลังด้วยแบบเนี้ย เราอ่ะก็ต้องเดินมองหน้ากับมองหลัง มองหน้ากับมองหลัง เพราะว่าถ้าไม่มองหน้ากับมองหลังเดินตรงไปอย่างเดียวอ่ะ มันก็จะมีผีแอบตามเรามาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ ฮีใหญ่ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ อุตส่าห์มีไฟแล้วนะเนี่ย มันยังน่ากลัวเลย ทำไมไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยกับเราอ่ะ <laughs> จะร้องไห้อ่ะ อืม ถ้า ถ้าเป็นคน ถ้า ถ้าเราเจอผีอ่ะ แล้วเราวิ่งหนีผีไม่ทันน่ะ ผีมันก็จะฆ่าเรา แล้วเราอ่ะก็จะกลายเป็นผีไป ไปแกล้งคนอื่นได้ ซึ่ง เรา เราก็จะสังเกตคนได้ง่ายเลยนะคะ อย่างเช่น ถ้าคนไม่ได้โดนผีสิงอ่ะ ถ้าคนไม่ได้โดนผีสิงอ่ะ เขาจะเดินหันซ้ายหันขวาตลอดเวลา แต่ แต่ถ้าเขา แต่ถ้าเขาโดนผีสิงอ่ะ เขาจะเดินตรงอย่างเดียวแบบเนี้ย ไม่หันซ้ายหันขวา เฮ้ย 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 เพื่อน อ๋อ เพื่อนเราเอง เฮ้ย นาย เราไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย รอ รอ รอเราหน่อย ไฮ ฮัลโหล สวัสดี เฮ้ย เฮ้ยมันโบกมือมันโบกมือ ช่วยเราด้วย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยตกใจ เห็นไหม เฮ้ยเพื่อนอย่าแกล้งเรานะเว้ย เพื่อนคนนี้มันอาจจะโดนผีหลอกเราก็ได้อุ้ย เพื่อนเพื่อนใครอ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมเพื่อนมันวิ่งเร็ววะ เฮ้ยเพื่อนรอเราด้วยสิอย่าใจร้ายอย่าใจร้ายโอ้อันนี้มีคุกเมื่อกี้มีคุกอ่ะ คุกใช่ปะหรือฮ่องกงฮ่องกงอะไรฮ่องกงบ้า ฮ่องกงอะไรอะ ประเทศฮ่องกง เฮ้ยหยุดทำไมวะเฮ้ยใครอ่ะเออเออใครอ่ะ เฮ้ยเพื่อนช่วยเราหน่อย สมชายสมชายช่วยเราหน่อยสิเรากลัว เราขอเรียกผู้ชายคนเนี้ยไอ้ผู้ชายไอ้ใส่เสื้อแดงๆอ่ะ ว่าสมชายนะ เฮ้ยสมชายไม่รอเราเลยสมชายเอ้ยสมชายโอเคเดี๋ยวเรามองหลังให้นะพวกนาย ช่วยเราด้วยเออโอ้ยมันตามเรามา เฮ้ย เพื่อน ถ้าเรามาคนเดียวนี่เรากรี๊ดแตกเลยนะโชคดีนะมันยังมีเพื่อนมาด้วยอ่ะถ้าเรามาคนเดียวอ่ะ เราก็จะโอ้ยสลบเลย ดีนะเรามีผู้หญิงหัวทองคนนี้มาด้วยอ่ะอุ้ยเฮ้ยเธอเฮ้ยไม่หรออ้าย อุ้ยขนาดปิดเสียงดนตรีในเกมแล้วนะมันยังน่ากลัวอย่างเงี้ยเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนด้านหลังเธออะกระพริบกระพริบอ่ะ เพื่อนด้านหลังเธอกระพริบกระพริบคืออะไรหรอ อ๋อไฟเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเราไม่อยากมองหลังแล้วอ่ะเราตกใจอ่ะเธออย่าคิดว่าเราเป็นผีนะเราไม่ใช่ผีนะ เฮ้ยเพื่อนไม่รอเราเลยอ่ะเฮ้ย เราไม่ใช่ผีนะเพื่อนเฮ้ยหวัดดีสมชายเฮ้ยสมชายบ้าเหรอสมชาย <laughs> เพื่อนอย่าคิดว่าเราเป็นผีนะ เราไม่อยากเดินหันหลังอ่ะเราตกใจโอ้สมชายมันตามเรามาด้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยเว้ยสมชายแกหลบไปหน่อยได้ไหมฮะเฮ้ยสัญญาณก็ไม่ค่อยดีเลย เออตกใจเอาเพื่อน เอ้ยเอ้ย อุ้ย เมื่อกี้เหมือนมีคนมาเลยอ่ะ หวัดดีสมชาย เฮ้ยเธอเรากลัวแล้วอ่ะ <laughs> แต่เราก็ทำเพื่อทุกคนนะ เฮ้ยเราไม่ใช่ผีนะเว้ย เราเป็นมนุษย์ เราไม่ใช่ผีนะเพื่อน เอ้ยมันตามเรามา เพื่อน เพื่อน รอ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 เราด้วยสิเฮ้ยสัญสัญญาณไม่ดีอะเพื่อนไปไหนอ่ะ อุ้ย เออเออเพื่อนไม่รอเราเลยเออโอเคมา โอ้ยเพื่อนอย่าไปแกล้งสมชายมันสมชาย แกก็อย่ามาหลอกพวกเรา อุ้ย ทางนั้นก็เป็นทางตัน